เรื่องของงานแถลงข่าวเนี่ยก็เกิดจากแนวคิดว่าในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ เรามีความโดดเด่นใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เป็นหนึ่งอยู่ก็คือเรื่องของทะเลสาบสงขลาซึ่งเป็นวิถีน้ำนะ
ดอนคูเต่าพวกเรารวมกันร้องเพลงเรือพายเราได้สุขสันต์
มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะ เพราะนั้นตำบลเกาะยอนะคะ ก็อยู่ในจังหวัดสงขลา ถ้าราชภัฏสงขลาไม่เข้ามาดูแล มันก็คงไม่ใช่นะคะ เราเข้ามาดูแลนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของวันนี้ที่มี การแถลงข่าวกิจกรรมดีๆ ที่เราจะจัดขึ้นก็คือการ ทอดกฐินทางเรือนะคะ เรามีทะเลสาบสงขลาที่เป็นเชิดหน้าที่เชิดหน้าชูตาของประเทศ แล้วก็ยิ่งใหญ่ระดับโลกแห่งหนึ่งนะคะ
ก็จัดสถานที่สำหรับ สมโภชองค์กฐิน ในเย็นวันที่ 7 พฤศจิกายนนะฮะ แล้วก็ขอเรียนว่าการทอดกฐินทางน้ำเนี่ยเราก็ ละเว้นมานาน เพราะว่า รูปร่างของสังคมมันเปลี่ยนไป อย่างท่านอธิการบดีเรียนให้ทราบว่า อย่างเพียงจังหวัดระโนด
และกิจกรรมทอดกฐินทางน้ำครั้งนี้นะครับ นับว่าเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัด
หรือทางมหาวิทยาลัยเนี่ย ได้ เลือกเอาวัดแหลมพ้อเนี่ย มาเป็นโมเดลมาเป็น เรื่องที่จะ สืบการท่องเที่ยวทางน้ำกันต่อไปในอนาคต
สีแดง แล้วล่องมาเป็นทิวแถวเรือ 60 ลำ และยังมีเรือใหญ่อีกหลายลำ
60 ลำ ลำละ ไม่เกิน 5 คน ท่านนายกนะ 5 คน และมีเครื่องชูชีพหมด รวมคนขับคนเด็กช่วยด้วยก็ 7 คน เรือสปีดโบ๊ท เรานำมาเพื่อชาร์จถึงตัวเพื่อช่วยเหลือถ้ากรณีเกิดอุบัติเหตุนะครับ โดยตำรวจน้ำนำเรือ
ลอยกระทงวัดแหลมพ้อนะคะ ในวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะคะ และจะมีพิธีสมโภชองค์กฐิน ในวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายน